สาวน้อยหน้าหวานรถเมล์คะนึงนิจ จักรสมิทธานนท์เป็นอีกหนึ่งพิธีกรและนักแสดงที่ประสบความสำเร็จทั้งการเรียนและหน้าที่การงาน วันนี้รายการลูกศิษย์คิดถึงครู ขอพาย้อนอดีตกระโปรงบานที่แสนสนุกสดใสน่ารักในรั้วเขียวขาวของสาวรถเมล์ศิษย์เก่าคนเก่งของโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ ด้วยความสดใสมีน้ำใจมารยาทเรียบร้อยทำให้เธอกลายเป็นที่รักของครูทุกคน สมกับเป็นกุลสตรีศรีสมุทรจริงๆ
โอ้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรถเมล์คะนึงนิจ จักรสมิทธานนท์ค่ะขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าค่ะสตรีสมุทรปราการต้องบอกว่าจะพาไปหาอาจารย์สามคนด้วยกันอันนี้เป็นอาจารย์ที่รักคนหนึ่งก็จะอ้วนๆเหมาะกับขนมมากๆอีกคนนึงก็ไซส์กลางลงมาเป็นผู้ชายอีกคนนึงอาจารย์ผู้หญิงหุ่น slender มากยังแบบว่าขนาดอายุเยอะแล้วยังแบบสุดยอดค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู หนูเหรอคะหนูเป็นเด็กที่ช่วยงานอาจารย์ตลอดค่ะเป็นค่อนข้างทำกิจกรรมเหมือนกันคือช่วยเหลืออาจารย์แล้วก็ เป็นเฮดในการทำบอร์ดในการทำงานกับห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำประจำกิจกรรมตอนที่เรียนทำอะไรบ้างเหรอคะ ก็เวลามีงานแห่พวกแบบแห่เทียนเข้าพรรษา ก็จะได้เป็นนางฟ้าด้วยนะนั่งอยู่บนรถแล้วก็แห่มาในตลาดนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบนี้สามปีซ้อน ประทับใจอะไรที่โรงเรียนนี้บ้างเหรอคะเรื่องของมารยาทโรงเรียนนี้สำคัญมากค่ะเขาจะสอนเรื่องมารยาทในการแบบแต่งตัวในการไหว้อาจารย์หรืออะไรเงี้ยทุกอย่างจะมีหมดได้ได้จากโรงเรียนนี้มาหมดเลยค่ะมีอยู่สามท่านด้วยกันค่ะที่ที่แบบสนิทสนิทเลยแล้วก็คนแรกเลยคืออาจารย์เทวันอาจารย์เทวันเนี่ยสอนฟิสิกส์ ตัวรถเมล์เองเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าฟิสิกส์ค่อนข้างมีปัญหาเหมือนกันเมื่อไหร่ที่มีคำนวณจะมีปัญหา ก็อาจารย์เทวันเนี่ยก็เรียนในห้องเรียนด้วยแล้วก็เรียนพิเศษด้วย อาจารย์เทวันเป็นคนค่อนข้างแบบ น่ารักค่ะเขาเป็นคนที่มีแบบวิธีการสอนให้เด็กเรียนเนี่ยแล้วเข้าใจ ง่ายๆแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปสำหรับวิชาฟิสิกส์ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขออนุญาตจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการค่ะแล้วที่สำคัญวันนี้มาร้านขนมแล้วเดี๋ยวซื้อขนมไปฝากอาจารย์ด้วย สมัยก่อน เราโดยสารด้วยรถนี้แหละค่ะไปโลด อึดอุ้ย
และเพื่อเป็นการระลึกความหลัง เธอจึงขอขึ้นรถโดยสารประจำทางที่สมัยเรียนเธอโดยสารเป็นประจำ
ใกล้ถึงแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์จะมีเซอร์ไพรส์อะไร เพราะว่าที่นี่เนี่ยมาโรงเรียนกี่รอบกี่รอบมีตลอด เดี๋ยวดูวันนี้ว่าจะมีอะไร ถึงแล้วค่ะโรงเรียน เดี๋ยวดูซิ โอ๊ยวันนี้มีต้อนรับอีกแล้วเห็นไหมหนูบอกแล้ว มีซุ้มธงของเรา นี่วงยทวันที่บรรเลงตามสไตล์ของเรา
หลังจากการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทางโรงเรียน ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เธอจะได้ไปพบครูท่านแรก ครูผู้ซึ่งเปลี่ยนทัศนคติทำให้เธอชอบและเข้าใจการเรียนฟิสิกส์มากขึ้น นั่นก็คือครูเทวันดีจรัส
ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาอาจารย์ท่านแรกก่อนเลย อาจารย์เทวันสอนวิชาฟิสิกส์ หนูได้ขึ้นลิฟต์วันนี้นะคะ แต่ปกติ แต่ปกติตอนเรียนหนังสือไม่ให้ขึ้นลิฟต์ห้ามขึ้นเด็ดขาด อ่านแหละ ตึกนี้เด็กสายวิทย์ สายศิลป์ก็จะเรียนห้องตึกแถวนี้แหละ ดูซิ เดี๋ยวตอนเดินลงบันไดเดี๋ยวจะพาไปดูที่นี่เขาจะมีทุกชั้นเขาจะมีกระจกใหญ่เท่าตัวคนตรงบันไดอ่ะ เวลาเดินนักเรียนทุกคนจะได้ส่องดูตัวเองว่าแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังตอนขึ้นมาห้องเรียน อะไรแบบนั้น สวัสดีค่ะคุณครู ห้องพักครูแล้วก็เจอคุณครูอยู่ตรงนี้เลย นี่เลยด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกันเกือบหมด มีเพิ่มมาไม่กี่คนนอกนั้นกรุ๊ปเดิมหมดนี่อาจารย์เทวัน คนนี้เลยอาจารย์เทวัน เดี๋ยวเราจะไปเจอตัวจริงเสียงจริงอาจารย์ อยู่ในห้อง ใช่ไหม สวัสดีห้องนี้ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้อาจารย์แต่งตัวหล่อเฟี้ยว
<laughs> เชิญนั่งเชิญนั่งเชิญ
แบบแบบไม่ปกติเลยทีเดียว อาจารย์คะวันนี้หนูแวะตลาดมาก่อนค่ะ
<laughs>
ซื้อขนมมาฝากคุณครู
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากแม่ไม่น่าลำบากเลย
ไม่น่าลำบากเลย ไม่เป็นไรค่ะหนูรู้ว่าอาจารย์น่าจะกินขนม
<laughs> ขอบคุณมาก เดี๋ยวก็อ้วนหมด
ไม่เป็นไรค่ะ นี่เลยค่ะ อาจารย์เทวันนะคะ สอนวิชาฟิสิกส์ที่เมื่อกี้รถเมย์บอกไป
<laughs> อ๋อครับ
นี่สอนกันมาสามปีนอกจากในห้องเรียนแล้วยังสอนพิเศษ ทั่วไปเรียกว่าต้องติวเข้มเลยทีเดียว
อืม <laughs>
เป็นหนูเป็นยังไงบ้างคะ ตอนที่หนูเริ่มเรียนใหม่ๆ
อ๋อตอนม สี่ อะเหรอตอนม สี่ เรานะบอกตามตรงเลยคิดคิดคำนวณเรื่องเลขเนี่ยแย่มาก
อื
<laughs> แย่มากๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราคงไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราขาดเทคนิคขาดวิธีการอะไรมากกว่า
ม อืม ค่ะ อ่า
หลังๆก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
เดี๋ยวหนูเรียกว่าหนูเป็นเด็กขยันใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่เป็นคนที่ใฝ่เรียนเอางี้ดีกว่า
โอเค
ใฝ่เรียนมาก
ถึงหนูไม่เก่งแต่หนูใฝ่เรียนนะคะโอเค
ใช่ใช่ คนเราถ้าไม่ฉลาดนะแต่ถ้ามีความตั้งใจมีความขยันหมั่นเพียรมันก็ประสบความสำเร็จได้
นี่แหละ อาจารย์เขาจะเป็นคนที่มีเอ่อ
<laughs>
คำคมแบบนี้อยู่ตลอดตลอดในการสอนน้องๆแล้วอาจารย์ก็จะเป็นคนที่มีมีวิธีการในการสอน
ใช่ อืมก็
ค่อนข้างโอเคนี่มีพี่เขาถามหนูมากๆว่าอาจารย์เขาสอนยังไงเราถึงชอบอาจารย์
ว่า <chuckles>
คือหนูตัวหนูเองเนี่ยหนูอธิบายไม่ถูกหนูรู้ว่าหนูเรียนแล้วหนูรู้เรื่องอะทีนี้ถ้าถามอาจารย์เวลาอาจารย์สอนน้องๆหรือว่าลูกศิษย์อาจารย์สอนยังไงให้น้องๆรู้เรื่องถามอาจารย์เองดีกว่า
อ๋อ ก็ อืมใช่ก็โดยโดยปกติ เวลาสอนก็อย่างที่เห็นในห้องนะ ก็พยายามพูดคุยอะไรที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันที่เราประสบจริงๆอ่ะ
อืมอืม ค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าเราจะเน้นแต่วิชาการตามเนื้อหาตลอดไม่ใช่
ค่ะ
คือเราพยายามโยงเนื้อหาเข้ากับชีวิตจริงให้เห็นว่า
อืม ซึ่งฟิสิกส์เนี่ยทำได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ว่ามันมีประโยชน์ใช่ใช่ก็คือฟิสิกส์เกี่ยวกับชีวิตจริงทั้งนั้นแหละเกี่ยวกับการดำรงชีวิตตลอดนั่นแหละที่ยก
ยังยัง เกี่ยวกับชีวิตจริง ค่ะอย่างโหนรถเมล์
ใช่ใช่ใช่ได้เลย
จำได้เลยขึ้นรถสองแถว
ใช่ใช่ใช่
มีโหนมีโหนมีท่า
การนั่งรถขึ้นรถนั่นแหละเหมือนกันเลย
อ่าแล้วก็มียังไงทำไมรถเบรกอย่างนี้แล้วแรงเหวี่ยงยังไงอ่าใช่ใช่ทำท่าให้ดูด้วยค่ะนอกจากวาดรูปเก่งแล้วยังทำท่าให้ดูด้วย
อ่า อ่าทำท่าให้ดูด้วย <chuckles> ทำให้เราเรียนแล้วสนุกหัวเราะ <chuckles> หัวเราะครู
ใช่ใช่ดูแล้ว หัวเราะคุณครู
<chuckles> หัวเราะครูใช่ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะ
อย่างนี้ตลอดกี่ปีก็อย่างนี้แหละก็คือให้สนุกสนานเข้าไว้
อืมอืม อืม
วิชานี้ปกติมันก็ซีเรียสเรื่องตัวเลขอยู่แล้ว
ซีเรียสมากค่ะ
ใช่เราก็พยายามสอนอย่าให้ซีเรียสพยายามโยงให้ได้ว่าสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนเนี้ย มันเอาไปเกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไง
อ่ะอย่างเช่นได้ไหมคะอย่างเช่น
บางที บางทีเราไม่รู้อ่ะ อย่างอย่างเช่นสมมติใช่ไหม
อืม
สมมติอย่างเราจะยกของอย่างเงี้ย
อ่า
ไอเราจะก้มยก มันก็ปวดหลัง
ใช่
เพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงมันมันเกินฐานเราอย่างที่อธิบาย
อ่าอ่าเราก้มลงไปมันอาจจะหน้าทิ่มลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าอาจจะหน้าทิ่มเพราะฉะนั้นเราก็พยายาม กางขานิดนึงแล้วก็ย่อตัวยก
อ่า
อ่ามันจะได้ไม่ปวดหลังอย่างเงี้ยก็เกี่ยวกับชีวิตจริงเราหมดเลย
อ่า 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 อย่างสูตรอย่างพวกสูตรมันต้องมีสูตรล่ะในการคำนวณนะคะ
อืมไอไอตรงสูตรตรงนี้เราก็ต้องไปฝึกเอาเองแต่ถามว่าถ้าเด็ก
อืม
เก่งอะถึงจะให้ตรงนั้นเพิ่มไป แต่ถ้าเด็กดูแล้ว
อ่า
ไม่ได้เก่งทางด้านฟิสิกส์โดยตรงแต่ว่าเราต้องการให้เขารู้ถึงฟิสิกส์กับชีวิตประจำวันอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ไม่ได้เน้นคำนวณเยอะก็ให้เขารู้ตรงนี้ให้มากๆเข้าไว้
อ๋อ
อย่างน้อยให้เห็นคุณค่าว่าเออนะฟิสิกส์มันไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อสอบอย่างเดียว
คือจริงๆนอกนอกจากเรื่องของการเรียนโดยปกติแล้วเนี่ยอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีจะมีเทคนิคในการอ่าประสบการณ์ชีวิตในเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้เด็กๆฟังอยู่แล้วอย่างอาจารย์เทวันเองก็ก็เป็นหนึ่งคนหนึ่งในนั้นที่ที่เล่าให้ฟังอย่างที่อาจารย์ว่าไปเนี่ยหนูบอกแล้วว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้เนาะ
ประสบการณ์ชีวิต อืม มีความตั้งใจสักอย่างมีความพยายาม
มันก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นเป็นอีกแรงนึงที่ทำให้เราฮึดขึ้นมาว่าถึงเราเรียนไม่เก่งแต่ถ้าเราขยันเราทำได้เชื่ออย่างนั้นอืม
สุดท้ายเราก็ดีขึ้นนะเกรดก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ
ดีขึ้นตลอด
แต่ถามว่ามันถึงเกรดสี่อะไรอย่างคนเก่งไหมก็ไม่ใช่อยู่ในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับในระดับอย่างเราเราเนี่ยนะก็โอเคแล้วสุดยอดแล้วเก่งกว่าครูแล้วครูยังได้เกรดหนึ่งเลย
ไม่ใช่อ่ะ อ่า เห็นไหม
<chuckles>
<laughs> วันนี้หนูมี นี่เลยค่ะ
อ๋อ
พวงมาลัย
มาทุกครั้งก็มา
เราต้องมี
มาเคารพตลอดนี่แหละคือความกตัญญูรู้คุณ
ต้องมาเคารพอาจารย์หนูจะต้อง
ที่จะทำให้เราเกิดความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปนะ
สาธุเลยค่ะอาจารย์ เอาแหละวันนี้มีพวงมาลัยมาให้อาจารย์ค่ะขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
แล้วก็ เป็นที่รักของเด็กๆแบบนี้ตลอดไปเลย
ก็ขอให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
แบบนี้ให้ก้าวหน้าแบบยิ่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครูก็มีของให้เหมือนกัน
อะ
พอดีวันเกิดที่ผ่านมาก็ได้แต่ส่ง message ไปยังไม่ได้ให้ของ
โอ้ใช่หนูเพิ่ง birthday ไปเมื่อไม่กี่วันนี้
<laughs> ได้ได้ไปป่ะส่ง message ไปเจอป่ะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อืม คือมัน มันอยู่ในนี้นะมันจะมีคำสอนบางอย่างที่ทำให้เราอะถ้าเราเก็บไว้มันก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเป็นคำสอนอยู่ในนี้แหละ
ได้เลยค่ะ งั้นต้องไปแปะฝาบ้านเอาไว้เลยโอเค
<laughs>
อุ้ยนี่ไงความกตัญญูนำสู่ความเจริญนี่
คำสอนด้านบน <laughs>
อาจารย์เทวันและรูปหนู ส่วนท่านที่สองเป็นอาจารย์สิริพรอาจารย์สิริพรเนี่ยจะเป็นอาจารย์ผู้หญิงผมเป๊ะชุดเป๊ะหุ่นดีตลอดเวลาแล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเป็นคนที่นั่งเรียนด้วยแล้วเพลินแล้วเวลาเขาก็จะมีแบบวิธีแบบเหน็บนักเรียนเล็กๆแต่แบบสนุกอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากคนนี้ เอาล่ะออกจากห้องวิทยาศาสตร์แล้วทีนี้ต้องขึ้นไปชั้นสี่ข้างบนค่ะเป็นห้องคณิตศาสตร์ เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวขึ้นบันไดไปเราเจอกระจกใหญ่มากคือทุกครั้งต้องมีหนูส่องประจำกระจกเนี่ยเวลาจะขึ้นไป อ๋อเนี่ยจะขึ้นไปเรียนทีนึงก็ต้องจับผม จับให้เรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังอ่ะเรียบร้อยแล้วไปได้
มาถึงครูอีกท่านที่สมัยเรียน เธอมักจะมาช่วยงานครูในห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์อยู่เสมอ นั่นก็คือครูสิริพรยังคง
โอ้อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ไปแล้วไหนต้องกอดสักที เดี๋ยวหนูจะถามนิดนึงค่ะอาจารย์ห้องเปลี่ยนไปเยอะมากทุกอย่างหมดเลยไม่เหมือนเดิมเลย่ค่ะ
เอ อก็ปรับปรับหมดปรับหมดเพื่อให้บรรยากาศสมัยใหม่ ไม่งั้นแล้วนักเรียนก็ไม่อยากมาอยู่ละคณิตศาสตร์ใช
พอบอกคณิตศาสตร์ถามตัวรถเมล์เองคนนึงวิ่งหนีก่อนเลย
่ เพราะฉะนั้นก็ก็จะทำอะไรให้มันน่าสนใจนักเรียนจะได้เข้ามาใช้บริการ
ทีนี้เปลี่ยนห้องใหม่ก็ไม่มีบอร์ดให้หนูมาทำกิจกรรม้แปะเปิดอะไรแล้วนะคะ
โอ เยอะเลยข้างหน้าข้างหน้าเยอะเลย
หมายถึงว่าข้างหน้าห้อง
ใช่ ก็จะเป็นบอร์ดซึ่งเหมือนเดิม
อ๋อ
นี่บอร์ดเหล่านี้ยังมียังมีทุกช่องอันนี้จะมีทุกช่อง
อ๋อ อ๋อแต่ว่า คณิตศาสตร์ก็ยังมีตามข้างๆ
แล้วก็บอร์ดความรู้ อันนี้เป็นบอร์ดของนักเรียนม ห้า ที่จะต้องทำก็ยังมีอยู่ อย่างบอร์ดเหล่านี้สมัยรถเมล์เรียนเนี่ยเพื่อนๆรถเมล์ก็จะช่วยกันทำแต่ละปีแต่ละรุ่นเนี่ยครูมีแค่สมาชิก
ไม่กี่คนเองเนาะ
เจ้าหน้าที่ครูมีแค่ห้าคน รถเมล์เนี่ยเป็นหนึ่งในห้าของครูแล้วก็จะช่วยด้วยความ
สมัครใจ
สมัครใจ ตั้งใจเป็นเด็กที่เรียนวิทย์คณิตแล้วมีศิลปะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
อ่ามีศิลปะ
เป็นเด็กที่เรียนวิทย์คณิตแล้วมีศิลปะแต่ว่าเรียนคณิตศาสตร์แล้ว อาจารย์หัวเราะเลยทีเดียว คือคือเป็นคนมีศิลปะมากๆ แต่พอเวลาเรียนด้านคณิตศาสตร์จะมีปัญหาตลอดเลยหนูตัวหนูเองใช่ไหมคะ
อื ม อืม แต่การที่ครูเทสบ่อยๆแล้วครูใช้กระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ย คือครูต้องการเสริมให้มีกำลังใจว่าอ่ะวันนี้ยังไม่ได้นะประเดี๋ยวค่อยๆได้และการสอบของครูเนี่ยบ่อยครั้งที่ to test
ใช่ค่ะ
คิดด้วยกันจะได้ตกกันเป็นคู่ <laughs> จะได้ตกกันเป็นคู่
หาคู่ เพราะว่าบางทีตัวเองทำไม่ได้
แล้วก็ให้กำลังใจ
อืม
หรือแม้กระทั่งเอาสอบทำคะแนนไม่ได้ สูตรจำไม่ได้เนี่ยจะพบว่าสูตรเนี่ยยังมีสมัยรถเมล์เรียนที่นี่สูตรก็ยังอย่างเนี้ย
อืม
ครูก็จะบอกว่าทุกวันนะ เวลาขึ้นมาบนห้องเรียนเนี่ย ถ้าเราเดินมาจากลิฟต์เนี่ย มันจะเป็นสูตรของมปลาย
อ่า
ถ้าเรากลับมันจะเป็นสูตรของมต้น แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
อืม
สูตรเหล่านี้เนี่ยมันจะจำได้เลยว่า
ใช่
ป้ายไหนคือสูตรอะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมห้ามหกถ้าเขาทำอย่างนี้เป็นประจำเช้ามากลางวันลงไปทานข้าวก่อนกลับบ้านเปลี่ยนคาบโอ้โหเห็นทั้งวันเลยจำได้แน่นอน
อืม ใช่
เรียนกับครูแล้วมีอะไรที่มันเป็นสูตรเป็นเกรดเป็นนิยามเป็นทฤษฎีให้ short note นะแล้วเอาไปใส่ที่อยู่เยอะๆหัวเตียงปลายเตียงแม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังได้พูดเป็นขำ
ใช่ใช่ใช่
พูดเป็นขำคือนั่งห้องน้ำแล้วก็จะเห็น
นั่งดูไปด้วย
เออนั่งดูไปด้วยเพราะตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราอยู่เยอะๆเราก็จะเป็นโอกาสที่เราเห็นบ่อยพอเห็นบ่อยมันก็จะค่อยๆจำ
อืม
เพราะคนที่จะเรียนคณิตศาสตร์ได้ดีเนี่ยพอเริ่มสอนเนี่ยครูไม่เคยถามไม่กล้าถามมีสักกี่คนที่ชอบคณิตศาสตร์ไม่กล้าถามแต่เราจะค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆและเวลาที่เราสอนเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่านักเรียนเริ่มรู้สึกดีหรือยังและเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกดีเนี่ยเขาก็จะ สามารถในการที่จะรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยาก
ในแต่ละวันที่มาเรียนคณิตศาสตร์หนูก็ว่าหนูรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เรียนตอนแรก ไม่โอเคแต่ว่าเรียนไปเรื่อยๆเริ่มโอเคขึ้นจนเรียนจบก็ไม่ได้แบบว่ามีทัศนคติที่แย่กับคณิตศาสตร์แล้วก็ สูตรคูณหรืออะไรเงี้ยพวกสูตรต่างๆเราก็จะได้ท่องตอนที่เราเรียนใช่ค่ะ
สูตรทั้งหลายก็รู้สึกดีขึ้น <laughs> อ่า
คือหนูว่าเป็นเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกดีกับคณิตศาสตร์มากขึ้นต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
อืมอืม และเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนของครูทุกคนที่เรียนคณิตศาสตร์โดยที่ตกมาโดยตลอดแล้วเขารู้สึกดีกับวิชามันเป็นสิ่งที่ครูรู้สึกภูมิใจมาก
เออ
ครูไม่เคยนึกว่าเวลาที่เราสอนคณิตศาสตร์แล้วสอนเด็กเก่งให้เก่งมากขึ้นจะรู้สึกภูมิใจไม่ใช่รถเมย์นี่เป็นนักเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่บังเอิญมีศิลปะ สามารถที่จะมาช่วยงานครูได้อย่างดี
แหม ดีมาก
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดไปแล้วหายากมากหายากมากคนที่เรียนแผนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วจะชอบงานศิลปะด้วยแต่เขาเป็นคนหนึ่งที่
ๆจริงเหรอคะ
เอ่อเริ่มทีเดียวอย่างที่เขาบอกว่าสมัยที่เรียนม สี่ เนี่ยเขารู้สึกว่าคณิตศาสตร์ไม่ชอบเพราะเราตกแน่นอนคนที่ตกบ่อยๆก็ไม่ชอบ แต่ทำอย่างไรเขาเขามีจิตอาสาที่จะ กล้ามาสมัครงานกับครูเนี่ยถือว่าเขากล้าหาญชาญชัยมาก
นะ
และสุดท้ายเมื่อเขาอยู่กับครูโดยตลอดเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเมื่อรู้สึกดีการเรียนมันก็จะปรับไปด้วยก็จะทำให้สามารถทำคะแนนได้
ถูก ใช่คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงกลางวันทุกๆวันเนี่ยตัวหนูเองหนูก็จะอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่ห้องคณิตศาสตร์ตลอดหนูก็เคยโดนจดสูตรเหมือนกันคือ
มา คัดคัดคัด
คัดสูตรคัดสูตรจดสูตรจะมีสมุดสมุด
คัด คัดสูตร
สมุดหนึ่งเล่มที่เป็นสมุดของโรงเรียนนะคะแล้วก็คัดสูตรไปเลยวันนี้กี่จบเอ่อกี่จบเขียนไปเลย
กี่จบเริ่มตั้งแต่ห้า สิบยี่สิบสี่สิบแปดสิบร้อยหกสิบ
สิบ แต่ดูของรถเมล์โดน โดนเยอะตลอด
จะขึ้นเท่าตัวไปเรื่อยๆ
ใช่ เต็มสมุดเดี๋ยวมีแต่สูตรจดไปเลยโจทย์ใหญ่คัดกันใหญ่เลยคือก็ดีค่ะเพราะเพราะอย่างที่อาจารย์บอกไปว่าเวลาที่เราทำอะไรย้ำๆทุกวันทุกวันเนี่ยมันทำให้เราจำสูตรได้เยอะขึ้นเรื่อยๆอะตัวรถเมล์เองเป็นคนหนึ่งที่ชอบชอบเอาชนะ ความที่เป็นจุดด้อยของตัวเองไม่ชอบให้ใครมาพูดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยหนูจะคิดตลอดว่า ถ้าฉันขยันสักอย่างฉันทำได้แน่นอนคนเราเนี่ยถ้าไม่เก่งไม่เป็นไรเอาขยันไว้ก่อนถ้าขยันทุกอย่างจะสำเร็จหมด แล้ววันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะในโอกาสนี้หนูมีโอกาสเข้ามาต้องขอ พวงมาลัยให้อาจารย์นิดนึงนะคะไม่ได้เลยเข้ามาที่นี่แล้ว ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปีหน้าเกษียณแล้วก็อาจารย์พักผ่อน เนาะ หนึ่งอันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆค่ะหนูว่าอาจารย์ต้องได้ใช้แน่ๆอาจารย์เป็นคนที่แต่งตัวแบบว่าเป๊ะตลอดแล้วก็ต้องมีอ c เซสซอรี่เล็กๆให้แล้วอาจารย์
ครูขอเปิดดูนะ
ยินดีค่ะอาจารย์นี่
โอ้โห
เห็นไหมล่ะนี่นี่ออกออกเป็นแนวลายเสือเล็กหนึ่งตอนนี้กำลังอินเทรนด์
อือหือ โอ้โห
อาจารย์คะไหนๆวันนี้ก็ได้เข้ามาโรงเรียนแล้วมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งเห็นบอร์ดเห็นน้องๆทำอยู่อยากไประลึกความหลังบ้างขอทำบ้างได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลยลูกไป
และครูท่านสุดท้ายที่เธอประทับใจมาจนถึงวันนี้ เพราะครูคอยดูแลนักเรียนทุกคนอย่างใกล้ชิด เสมือนเด็กทุกๆคนเป็นลูก นั่นก็คือครูชาญชัยพลอยสว่าง
ส่วนอีกคนนึงท่านสุดท้ายเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ชันชัยทุกคนในโรงเรียนจะกลัวอาจารย์คนนี้มากเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายปกครองอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีวิธีทำโทษเด็กๆตลอดเวลาคนนี้ ด้วยการกระโดดตบคือเป็นการทำโทษนักเรียนด้วยด้วยวิธีการที่ให้นักเรียนได้ออกกำลังกายไปด้วยเพราะหนูก็เคยโดนไปแล้วกระโดดตบคือเป็นอาจารย์ที่น่ารักแล้วก็พอมาอยู่ด้วยเขาเป็นคนที่แบบใส่ใจนักเรียนมากๆอะค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะสำหรับอาจารย์ชาญชัยค่ะวันนี้รถเมย์จะทำการ์ดให้กับอาจารย์เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเริ่มกันเลยค่ะก่อนจะขึ้นไปหาอาจารย์นะคะ ก็มีรูปคู่กับอาจารย์หลายรูปเลยอย่างรูปนี้เนี่ยไปงานรับปริญญาหนูค่ะอาจารย์ก็ไปนะคะอยู่ที่นครนายกก็ยังไป แสดงความยินดีกับรถเมย์ด้วย โอ้โห อยู่ในช่วงเปลี่ยนคาบเรียนน้องๆเพียบเลย เอาละเรียงแถวกันขึ้นไปเด็กๆสมัยก่อนก็เดินเรียนเดินเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมี ก็ต้องมี กิ๊บหล่น โอ้โห ป้าขึ้นไม่ไหวแล้วชั้นหนึ่งก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เพื่ออาจารย์ชาญชัย เดินขึ้นมาชั้นหก นี่ค่ะหกทับห้า ห้องเรียนประจำของหนูห้องนี้เลย สมัยก่อนยังวิ่งขัดพื้นนะคะสีเขียวๆเนี่ยขัดพืชให้ห้องลื่นๆ หกทับสองแน่เลยสอนห้องนี้อีกแล้วมา จ้าเอ๋สวัสดีค่ะอาจารย์ หนูมาทุกครั้งหนูจะเจออาจารย์อยู่ห้องนี้ทุกครั้งเลย
ใช่ใช่เพราะ ครูประจำชั้นห้องนี้ก็ต้องให้มาอยู่ห้องนี้
อ๋อ อ่ะปีนี้อาจารย์ประจำชั้นหกทับสอง
หกทับหนึ่ง
อ้าวเหรอโอ้ขอโทษค่ะ
เขาเขาเลื่อนเลื่อนห้องเลื่อนห้อง
เขาเลื่อนห้องมาให้อาจารย์มาอยู่ห้องทับหนึ่งคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
ยินดีค่ะ
เอ
<laughs> แนะนำอาจารย์ก่อนค่ะ
อ
ท่านนี้คืออาจารย์ชาญชัยค่ะอาจารย์ชาญชัยสอนวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นอาจารย์ประจำชั้นด้วยตอนม
ครับ
หก อาจารย์คะแอบถามสมัยก่อนตอนหนูเรียนม หก ที่นี่เป็นไงบ้างคะหนูเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็เธอก็ เป็นเด็กที่เรียบร้อยกว่าคนอื่นนะ สังเกตง่ายๆก็คือเรื่องผมจะตรงเป๊ะ
อืม
ผูกโบ
อืม
กระโปรงยาวก็ไม่มีไม่มีอะไรมากก็เรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อย
อย่างที่หนูบอกไปว่าอาจารย์เนี่ยสมัยก่อนอาจารย์ทำอาจารย์ดูแลฝ่ายปกครองค่ะแล้วก็ น้องๆทุกคนในโรงเรียนจะกลัวอาจารย์มาก
คือ
คืออะไรคะอาจารย์
คือคือตอนหลังเนี่ยรัฐบาล ไม่ให้ใช้การเฆี่ยนตี
อืม
ก็เลย คือจริงๆแล้วไม่เราทำโทษเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โกรธเขาหรอกแต่ทำโทษเพื่อเขารู้ว่า การทำโทษอันนี้นะเขาผิดนะ
ผิด อืม
เออก็เปลี่ยนมาเป็นวิธีการออกกำลังกายโดยการกระโดดตบแทน
นั่นแหละ <laughs> อืม
เช่นมาสาย ไม่ส่งงานอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันก็มันก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออให้เราเราทำโทษนะเพราะว่าเพราะเราทำผิด
แต่แต่หนูว่ากระโดดตบจริงๆน้องๆไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ทุกครั้งที่เวลาหนูเห็นอาจารย์เดินไปไหนน้องๆจะแบบกระจายหายตัวหายหมดเลย
คือคือสมัยก่อนนะครูเป็นฝ่ายปกครองอะ
อืม
นักเรียนเขาเขาเขามีความรู้สึกว่าครูเนี่ยโหดร้ายดุอะไรเงี้ย
ดุอืม
แต่แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าเขาได้มาสัมผัสมาเรียนกับครูเขาจะรู้ว่าครูไม่ได้ดุ
ใช่ใช่
คือทำไปเพราะหน้าที่ทำไปเพราะต้องการให้นักเรียนมีความมีมีอะไรเป็นคนดีอะทำเป็นคนดี
ใช่ อืมอันนี้เป็นเรื่องจริงมากค่ะ
อ่า
อาจารย์เป็นคนที่แบบ ใส่ใจรายละเอียดในชีวิตมากค่ะต้องบอกตั้งแต่ตั้งแต่เรียนเนี่ย หนูถ่ายหนังสือช่วงนั้นรู้สึกอาจารย์จะมาประจำชั้นม หก
ใช่ใช่
ช่วงนั้นหนูถ่ายโฆษณาด้วยถ่ายหนังสือด้วยถ่าย เอ็ม วี ด้วยอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานอะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็จะรู้รับทราบว่าวันนี้หนูไปทำงานอันนี้เพราะว่าหนูจะต้องหายจากที่เรียนไปตอนรับปริญญาเนี่ยโอ้โหหนูรับปริญญาที่นครนายกค่ะอาจารย์ก็ยังไปแต่ว่ารถเมล์เข้ามาโรงเรียนก่อนใช่ปะคะ
ใช่ก่อนคือคือวันแรกที่ไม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 ่ครูจะว่างไหมแต่พอดีวันวันวันที่รับปริญญาจริงๆว่างก็เลยไปอีกรอบหนึ่ง
รถเมล์เข้ามาถ่ายรูปเพราะไม่แน่ใจไงว่า ใช่ไม่แน่ใจ อืมไปนู่นเลยถึงนครนายกเลยค่ะ อาจารย์เขาจะมีเอกลักษณ์อะไรเยอะ
อืม
อย่างสอนหนังสือน้องๆอยากโชว์มากเลยเห็นเข้ามาแล้วนี่ เอกลักษณ์ของอาจารย์ทุกหน้าที่เป็นชี้สอนหนังสืออาจารย์จะต้องมีปั๊มประทับตา
อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นนักเรียนรุ่นรุ่นที่สิบเอ็ดต่อจากรถเมล์เขาสองปี
ทำให้อะคะ
เอ่อวันเกิดผมเนี่ยเขาเขาไปเขาเขาไป เขาไม่บอกผมละเขาไปทำเขาให้กล่องมากล่อง เรานึกว่าพระ
<laughs>
เออวันเกิดเราก็แกะออกมาปั๊บ พอเราเห็นโลโก้เราปั๊บเราเห็นหน้าปั๊บเรา โอ้โหดีมากเลยเนี่ยครูชอบมากเลยเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันเป็นเอกลักษณ์
เป็นตรายางหน้าตัวเอง
ว่าคน คนที่ที่มาส่งงานตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนักเรียนเขาต้องมาส่งงานเราให้งานเขาไปทำเขาจะมาส่ง
อืม
เขาจะต้องมาปั๊มปั๊มนี่คือการรู้ว่าคนนี้ได้ผ่านการตรวจการตรวจแล้ว
ส่งงาน ถ้าไม่มีหน้าปั๊มอาจารย์นี่ไม่ได้จะหนูกำลังจะบอกว่า
โดน โดดโดดตบ
โดนโดนโดดตบคือจะบอกว่าถ้าคนไหนไม่มีตาปั๊มก็ลำบากด้วยนะคะที่น้องๆจะเอาไปแกะตามตาปั๊มนี่แล้วมานั่งปั๊มแทนอาจารย์
<laughs> เอออืมใช่
ทีนี้มีสิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือว่าเด็กๆเนี่ยรักแล้วก็เคารพคิดถึง
ครับ
คุณครูทุกๆคนเลยนะครับจนแบบว่ามีหนังสือรุ่นที่ทำให้ครูด้วย
อันนี้ของหนู
อันนี้นี่คือรุ่นรุ่นของรถเมล์
นี่อันนี้เป็นเป็นเป็นเล่มของหนู จะมีรูปเพื่อนๆทุกคนในห้อง นี่เขามีวันเกิดบอกอาจารย์ด้วยว่าและอาจารย์ไม่เคยลืม birthday ค่ะอันนี้ต้องบอกจริงๆ เมื่อวันเกิดที่ผ่านมาอาจารย์ยังส่ง message ไป birthday หนูอยู่เลยเพราะว่าในเล่มนี้เขาจะมีบอกหมดว่าคนไหนเกิดวันที่เท่าไหร่บ้าง อืม อาจารย์ค่ะวันนี้ในโอกาสดีวันนี้ได้เข้ามาโรงเรียนอีกหนึ่งครั้ง
อืม
นำพวงมาลัยมากราบอาจารย์ค่ะ
โอเค
ขอให้อาจารย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเร็วๆนะ
เออโอเคขอให้เออให้เธอ มีชีวิตที่ก้าวหน้า
อืม
นะแล้วก็ เออมีสิ่งใดที่เธอปรารถนาขอให้ประสบผลสำเร็จ
สา
ครับ
ธุค่ะอาจารย์ ชเวง
อืม
นี่เรามีการ์ด
การอะไรเอ่ย
การ์ดรูปหนูกับรูปอาจารย์
โอ้โห
มีข้างหลังมีข้างหลัง
ทำเองเหรอ
นี่ไงนี่ไง
อืมโอ้โห
อืม เขียนแล้วด้วยเขียนให้แล้วด้วยอันนี้ให้อาจารย์
โอเคขอบใจมากขอบใจมาก
ให้อาจารย์อ่านหนูรู้ว่าอาจารย์เป็นคนชอบเก็บของ น่ารักน่ารัก
โอเค
มีเป็นคอลเลกชันเลยที่บ้านอันนี้เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะอาจารย์
ครับครับ เออโอเค
สำหรับอาจารย์ชันชัยค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆสำหรับความรักและความเอาใจใส่ให้กับลูกศิษย์คนนี้ รถเมย์
โอเค
สั้นๆนะ
วันเกิดที่ผ่านมาอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้าเพราะว่า ยี่
ยี่สิบห้าใช่ไหมคะ
เออยี่สิบห้าใช่ใช่เพราะว่ารถเมล์รุ่นเก้ารุ่นนี้รุ่นสิบหก
ใช่สิเนาะ เอ้ยโอ้ เอาเอาเอาไฟดับแล้ว โอ้ย มี birthday
มาใกล้
โอ้ ตายแล้ว
มาใกล้
มาใกล้ๆมาใกล้ๆโอ้ย โอ้โห ขอบคุณมาก โอเคเป่าแล้วนะ
อ้าวอ้าว
โอ้ยอาจารย์ขอบคุณมากเลยอ่ะ Happy birthday
เก้าเก้า เก้า
my lovely student with love wow
หนูก็ขอให้พี่รถเมย์มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆหนูจะติดตามชมแล้วก็ขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีกับ
ค่ะ โอ้ย
น้องๆโรงเรียนสตรีสมุทรปราการแบบนี้ตลอดไป
โอเคขอบคุณนะคะปีนี้วันเกิดนะหนูจะบอกว่าหนูแบบหนู happy มากอะอาจารย์หนูแบบ
อืม
หนูรู้สึกว่ามันเป็นปีหนึ่งในชีวิตที่แบบเออมีแต่เรื่องดีๆเนาะ
เออ
เธอบอกกับทีมงานว่าที่เธอมีวันนี้ได้ก็เพราะครูทุกๆท่านได้หล่อล้อมอบรมและสั่งสอน เธอยินดีและมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาพบครู ภูมิใจที่ได้เป็นลูกศิษย์ของครู ซึ่งจริงๆแล้วในทางกลับกัน ครูทุกๆท่านก็รู้สึกภูมิใจและยินดีที่มีลูกศิษย์ที่ชื่อ รถเมล์ คะนึงนิจ จักรสมิทธานนท์เช่นกัน
โอ้โห ต้องบอกจริงๆค่ะว่าวันนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้มีโอกาสกลับมาที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการอีกครั้งหนึ่งนะคะเห็นรอยยิ้มของอาจารย์แล้วก็น้องๆทุกคนที่โรงเรียนแล้วประทับใจมากมาทุกครั้งอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีรถเมย์ก็อยากจะกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกคนนะคะที่ทำให้ตัวรถเมย์เองเนี่ยมีโอกาสได้มายืนอยู่ถึงทุกวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะที่โรงเรียนสตรีสมุทรปราการจริงๆทุกวันนี้อาจจะยังไม่ถึงตัวรถเมย์ด้วยก็ขอบพระคุณอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็รถเมย์ กลับแล้วค่ะขอให้ที่โรงเรียนนี้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปแล้วก็มีภาพความประทับใจดีๆอย่างนี้ให้กับน้องๆทุกคนด้วยค่ะไปแล้ว